ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมอมรินทร์ดอนเมืองนะคะ วันนี้ที่นี่มีการมอบเกียรติคุณให้แก่บุคคลข้าราชการต้นแบบ นักธุรกิจและก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นค่ะ อย่างเช่น รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นแห่งชาติ และศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติวงษ์ทิมนะคะ ผู้บริหารผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดรกิราริ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี หรือ Asian Plus Award สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานค่ะ
สภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย กลุ่มสหภาคีธุรกิจจีน จัดงานมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณ โดยมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรี นายกสมาคมธุรกิจอาเซียน เป็นประธานพิธีมอบรางวัล Best Bid Product ASEAN Plus Award สองพันยี่สิบสาม และรางวัล Business Award สองพันยี่สิบสาม ธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี ให้กับนักธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น อาทิ ศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติวงษ์ทิม ผู้บริหารบริษัท Helping for Health Trading จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดรกิราริ คุณกิจเจริญดำรงชัยกุล ประธานบริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอฟฟี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เจ้าของแฟรนไชส์หยอดเหรียญจำหน่ายกาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากครับที่ ผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์ กีราริซึ่งเป็นยาสีฟันสมุนไพรของไทยนะครับซึ่งมีความสมบูรณ์โดดเด่นนะครับได้รับรางวัลนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมที่ทำให้ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ด็อกเตอร์กีราริได้รับรางวัล
เราก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่ายาสีฟันของเราเนี่ยผลิตจากสมุนไพรของไทยเลยนะคะ เราคัดสรรสมุนไพรที่ ช่วยในเรื่องของการติดเชื้อในช่องปากโดยเฉพาะนะคะ บำรุงเหงือกและฟันด้วยนะคะ ในผู้ที่มีปัญหาร้อนในบ่อยๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเหงือกอักเสบ
สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือเราใช้ ผลิตภัณฑ์ในเมืองไทยนะครับสิ่งสมุนไพรของเรานี่เป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดก็จะทำให้ เรื่องของรายได้ก็ไปสู่เกษตรกรด้วยนะครับแล้วก็คนไทยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ